เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Garena Undawn นะครับผม <laughs> เกมที่ไม่เปิดสักทีนะฮะโอ้โหต่างคนนี่ก็ต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันนะเกมนี้ <laughs> รอจนไส้แห้งไปหมดแล้วตอนนี้นะครับ และแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับตัวเกมเหมือนเดิมนะครับผมก่อนที่เกมจะเปิดนะครับและสิ่งที่เราจะมาอัปเดตในวันนี้นะครับเกี่ยวกับประเภทของเฟอร์นิเจอร์ที่เราสามารถตอบโต้ได้นะครับอย่างที่เพื่อนๆทราบกันอยู่นะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นอนนะครับเตียงทีวีอุปกรณ์ออกกำลังกายต่างๆนานาเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะล้วนเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ หลายๆสิ่งเนี่ยที่เราจะต้องเจอนะสำหรับเกมนี้ที่เราหนีไม่พ้นเลยนะอย่างเช่นพวกอุปกรณ์ต่างๆใช่ไหมก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับผมอาหารที่อาศัยนะครับการขนส่งแล้วก็รวมถึงเครื่องมือต่างๆนะที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับผมอย่างเช่นพวกเครื่องซักผ้าเตาห้องน้ำอ่างล้างจานอะไรเงี้ยนะครับผมเราจะต้องใช้หมดนะครับผมและแน่นอนเนี่ยการออกสำรวจบนโลกกว้างใหญ่เนี่ยนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเจอนั่นก็คือการเปื้อนเปื้อนของโคลนต่างๆนะครับเกมนี้ก็จะมีเครื่องซักผ้าให้เราได้เลือกใช้นะครับหรือแม้กระทั่งตู้กดน้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดมากินได้นั่นเอง และอีกสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยสำหรับการดำรงชีวิตนั่นก็คือการปรุงอาหารนั่นเองอาหารสำหรับเกมนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะสำหรับเกมเอาชีวิตรอดนะครับก็จะมีเครื่องครัวต่างๆนะครับมีแม้กระทั่งตู้เย็นนะครับที่เราสามารถที่จะเก็บอาหารไว้ก็ได้ด้วยนะฮะใครที่แตกจนท้องเสียเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเข้าห้องน้ำเพื่อนั่งขี้ได้นะครับหรือขี้เสร็จเนี่ยก็อย่าลืมล้างมือด้วยล่ะยังไม่สะอาดพอคุณสามารถอาบน้ำที่อ่างอาบน้ำได้หรือจะนั่งพักที่โซฟาและหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการนอนคุณสามารถนอนได้หรือแม้กระทั่งตื่นขึ้นมาเปิดม่านอัตโนมัติตอนสายๆสิ่งที่ชีวิตจริงทุกคนต้องเจอนะครับนั่นก็คือการตื่นสาย <laughs> ประตูกระจกบานเลื่อนอัตโนมัติก็มีเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกให้กับบ้านเรานะครับผมและใครเบื่อการอาบน้ำในอ่างอาบน้ำเนี่ยก็จะมีฝักบัวให้เราได้อาบกันด้วยนะเรียกได้ว่าโชว์ไข่ตุงกันเลยทีเดียวนะครับผมและสำหรับสายฟิตเนสก็จะมีเครื่องออกกำลังกายให้เราได้เลือกใช้เลือกเล่นกันอยู่หลายอย่างมากๆเลยนะครับผมจะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นันทนาการต่างๆกันบ้างภายในนอกบ้านนั่นเองนะครับคุณสามารถนั่งชิงช้าจีบสาวก็ได้ด้วยนะครับผมหรือแม้กระทั่งการนอนอาบแดดหน้าบ้านสำหรับใครที่คิดว่าแดดประเทศไทยยังร้อนไม่พอนะฮะหรือน้ำพุเสียงดังเกินไปคุณก็สามารถที่จะปิดได้นะครับผมก็เรียกได้ว่ามีฟังก์ชันให้เราได้เลือกเล่นโคตรเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นเวอร์ชัน beta ล่าสุดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยนะครับภายในอนาคตเนี่ยนะครับมีเยอะกว่านี้อีกแน่นอนนะครับผมก็มารอติดตามกันได้นะครับสามารถติดตามได้ที่ช่องผมช่องเดียวเลยนะครับผมในตอนนี้ในประเทศไทยของเรานะฮะมีอยู่ช่องผมทำอยู่เกมอยู่ช่องเดียวนี่แหละเกมนี้เนี่ยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวไงจะมาอัปเดตอีกทีนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็หากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัว ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมช่วงนี้โรคระบาดเยอะจัดนะครับก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับผมใช้เจลล้างมือบ่อยๆนะครับเจลแอลกอฮอล์นะ <laughs> นะครับผมแล้วก็หลีกเลี่ยงเลยครับในสถานที่ต่างๆที่คนเยอะนะครับผมเล่นเกมอยู่บ้านดีกว่านะครับผมสุขใจสบายใจเรากว่าเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ก่อนนอนเนี่ยก็อย่าลืมทาแป้งสปริงซองก่อนนอนด้วยนะครับผมจะได้ Have a nice day นะครับฝันดีครับผมสวัสดีครับ